สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เคยผิดหวังกับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ แล้วล้มหายตายไปอย่างมาก ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอจะขอแนะนำเจ้าต้นกล้วยไม้ที่สามารถจะเจริญเติบโตได้ดี แล้วสามารถจะปลูกเลี้ยงลืมๆเขาไปเลยก็ได้ เนื่องจากว่าเขามีการเจริญเติบโตที่ดีอยู่แล้วนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าเขามีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศไทย หากสนใจกล้วยไม้ที่มีต้นใหญ่โต แล้วให้ใบสวยงามขนาดนี้ ติดตามกับมือเย็นสตูดิโอในตอนนี้ กับเพชรหึงครับ เช่นเคยนะครับ มือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสแนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับกล้วยไม้เพชรหึงว่าปลูกเลี้ยงอย่างไรมีอุปนิสัยอย่างไร มือเย็นย้ำเสมอเลยนะครับในการปลูกเลี้ยงต้นไม้ อยากจะมีความสุขในการปลูกเลี้ยงต้นไม้แล้วก็เราควรจะต้องทำความเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆว่าเขามีความชื่นชอบอย่างไร จะทำให้เราสามารถจัดหาสภาพแวดล้อม รวมไปถึงการดูแลรักษาต้นไม้นั้นๆให้สามารถมีใบมีต้นมีดอกที่สวยงาม สร้างความสดชื่นตาสดชื่นใจให้เราได้มากๆเลย อย่างที่บอกไปในตอนต้นว่าเพชรหึงเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่เองครับเพชรหึงเป็นกล้วยไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในสภาพนิเวศ ป่าพรุป่าฝนที่มีความชุ่มชื้นสูงๆในเขต Southeast Asia หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานี้จะโรดไปยังปาปัวนิวกินีเลยครับซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีนิเวศการกระจายพันธุ์ค่อนข้างสูงมากๆและด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เจ้าเพชรหึงเป็นต้นไม้ที่คุ้นชินกับสภาพแวดล้อมในบ้านเราเพราะเนื่องจากเขาเป็นต้นไม้ในถิ่นนี้นี่เองการเลี้ยงดูจึงทำได้ไม่ยากครับเพราะว่าเขาคุ้นชินอยู่แล้วเราไปทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเห็นว่าต้นใหญ่โตขนาดนี้เขาเองก็เป็นกล้วยไม้ด้วยเช่นกันนะครับอยู่ใน Family Orchidaceae หรือวงของกล้วยไม้นั่นเองซึ่งในวงของกล้วยไม้นั้นก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายจีนัสมากๆเลยครับซึ่งเพชรหึงนั้นมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Grammatophyllum speciosum ชื่อสกุลมาจากคำในภาษากรีก จากคำว่า Gramma ซึ่งหมายถึงเส้นหรือลายหรือเครื่องหมาย และสำหรับคำว่าไฟลอนก็หมายถึงใบไม้ ซึ่งหากนำคำสองคำนี้มารวมกันเป็นชื่อสกุล Grammatophyllum นั้นก็หมายถึงตัวพืชที่มีเนื้อใบมีลายสีเหลืองอ่อนๆหรือมีลายบนใบไม้นั่นเองครับคำว่าสำหรับชนิดพันธุ์ speciosum เป็นคำในภาษาละตินซึ่งหมายถึงฉูดฉาด สะดุดตา หรืองดงาม นั่นแสดงให้เห็นว่าตัวดอกของ ต้นไม้อย่างเพชรหึงนั้น มีสีสันสะดุดตาสวยงามมากๆครับ
และเพชรหึงเองก็เป็นกล้วยไม้ซึ่งมีลักษณะประจำของเขาก็คือเป็นต้นไม้อิงอาศัย ประกอบกับสภาพนิเวศที่เขาอยู่ในถิ่นที่เดิมก็คือเป็นพื้นที่ป่าฝน แล้วก็มีความชุ่มชื้นสูง สามารถจะเติบโตอยู่ในพื้นดินต่างๆ แล้วก็โคนต้นไม้ตลอดจนอาจจะเห็นเขาในธรรมชาตินั้นไปอยู่ตามคาคบไม้ก็ได้ สันฐานที่ใหญ่โตของเพชรหึงก็มาจากลำต้นของเขาครับที่แท้จริงแล้วลำต้นที่แท้จริงของเขาอยู่บริเวณใต้ดินนะครับในส่วนของก้านใบที่แทงขึ้นมานี้ก็จะมีขนาดลำใหญ่โตมากมายเลยแล้วก็มีใบที่ยาวแหลมแคบออกมาแบบนี้นะครับโดยความโดดเด่นของทรงพุ่มเขานอกจากจะมีก้านใบที่ใหญ่ยาวโตออกมาแล้วตัวใบที่ยาวเรียวนี้ก็ขึ้นแผ่ออกไปตรงข้ามกันพูดง่ายๆคือแผ่ออกไปในระนาบเดียวกันจึงทำให้ทรงพุ่มของเขาเนี่ยดูเท่มากๆเลยเหมือนกับเราเอาแผงใบไม้มาเรียงต่อๆกันมาเรียงประกบกันไว้แล้วประกอบกับความยาวของกิ่งก้านที่ใหญ่โตก็จึงทำให้ทรงพุ่มของเจ้าเพชรหึงมีการแผ่กว้างแล้วก็ให้ทรงพุ่มที่อ่อนนุ่มดูมากๆเลยเพราะว่าใบจะปลกลู่ลงอย่างไรก็ตามใบที่เราเห็นยาวเช่นนี้นะครับหากท่านปลูกในพื้นที่ร่มมากเกินไปเราจะเห็นแนวโน้มของใบที่ลู่ลงมากกว่านี้อีกทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะพื้นที่ร่มเหล่านั้นตัวเพชรหึงจะมีการสังเคราะห์แสงได้น้อยลงทำให้สร้างอาหารได้น้อยลงความแข็งแรงของใบก็น้อยลงนั่นเองสันฐานที่สำคัญอีกประการหนึ่งของเพชรหึงก็คือเขาเป็นต้นไม้ที่มีการแตกหน่อแตกกอออกไปด้านข้างเรื่อยๆด้วยเหตุนี้ในการปลูกเพชรหึงเราก็จะพบว่าหากปลูกเป็นระยะเวลานานๆเจ้าเพชรหึงก็จะมีการเจริญเติบโตออกเป็นพุ่มกว้างหนาขึ้นเรื่อยๆอย่างไรก็ตามตัวเขาเองก็มีแนวโน้มที่จะทิ้งยอดเดิมด้วยนะครับทำให้เราจะเห็นได้ว่าจะมีกิ่งที่แห้งเหี่ยวตายในกรณีที่เราไม่ทำการตัดแต่งเราจะเห็นสภาพของกิ่งเหล่านั้นทำให้ทรงต้นไม่สวยงามเราจะพบว่าในธรรมชาตินั้นตัวเพชรหึงสามารถจะมีทรงพุ่มกว้างและสูงได้ถึง 3-5 เมตรเลยทีเดียวมีการบันทึกไว้ด้วยนะครับว่าในธรรมชาติมีต้นเพชรหึงที่มีน้ำหนักเกือบ2 ตันด้วยกันเพชรหึงเป็นกล้วยไม้ที่มีดอกสวยงามด้วยนะครับมีการบันทึกไว้ว่าช่วงการออกดอกของเพชรหึงอาจจะมีช่วงระยะเวลาในการออกดอกยาวถึง6 เดือนเลยเริ่มตั้งแต่เดือนมกรากุมภาพันธ์จนไปถึงจรดเดือนกรกฎาคมเลยครับอย่างไรก็ตามพบว่าเพชรหึงไม่ได้ออกดอกทุกปีนะครับในเดือนนี้ในปีนี้เราอาจจะได้เห็นเขาออกดอกแล้วแล้วอาจจะห่างหายไปหลายปีแล้วกลับมาออกดอกใหม่ก็เป็นได้อย่างไรก็ตามในช่วงการออกดอกก็เป็นต้นไม้ที่เรียกผึ้งได้ดีพอสมควรเลยนะครับจึงทำให้เราพบว่าเพชรหึงเป็นต้นไม้ที่ติดฝักหรือติดเมล็ดด้วยสามารถจะนำส่วนนั้นไป
ใช้ในการขยายพันธุ์ได้ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามวิธีการที่นิยมมากๆ ก็คือการนำเพชรหึงไปแบ่งแยกหน่อและแบ่งแยกกอ ก็จะนำมาสู่การได้กิ่งหรือต้นใหม่ เป็นการขยายพันธุ์ที่นิยมกันมากๆเลยครับนอกจากนี้แล้วการออกดอกของเพชรหึงเป็นสิ่งที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่มีช่อดอกยาว บางครั้งเราอาจจะเห็นช่อดอกยาวมากกว่า 40 เซนติเมตรก็เป็นไปได้ แล้วใน1ช่อดอกนั้นก็มีดอกย่อยหลายๆดอกเลย โดยดอกก็มีความโดดเด่นมากๆ เพราะว่าดอกสีเหลืองแล้วก็มีลายจุดสีน้ำตาลแดง ซึ่งลายจุดสีน้ำตาลแดงเหล่านั้นหากมองผาดๆมองเผินๆก็เหมือนลายของเสือลายพาดกรหรือลายของเสือโคร่งด้วยเช่นเดียวกัน จึงทำให้ในชื่อสามัญของเพชรหึงจึงได้ชื่อว่า Tiger Orchid หรือถ้าหากแปลเป็นภาษาไทยก็คือกล้วยไม้เสือโคร่งหรือกล้วยไม้เสือนั่นเองมาจากลวดลายของดอกที่ว่านี้ครับสำหรับนักสะสมนอกจากจะมีการสะสมเจ้าเพชรหึงขนาดที่มีทรงต้นใหญ่โตนี้แล้ว ยังพบว่ามีนักสะสมหลายท่านที่นิยมสะสมเพชรหึงที่มีใบด่างด้วยนะครับ ซึ่งราคาค่างวดก็แพงพอสมควรเลย จากภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็ขายกันลำละ 1,000 บาทเลย ก็ถือว่าราคาแพงใช้ได้ครับในตอนนี้เราจะไปทำการปลูกเพชรหึงโดยทำการขยายพันธุ์เพิ่มเติม โดยอาศัยการแบ่งหน่อหรือแบ่งแยกกอในการปลูกกันครับ ด้วยความที่เพชรหึงเป็นกล้วยไม้ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้อิงอาศัย ด้วยเหตุนี้เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ดินในการปลูกเลยก็ได้ วัสดุปลูกที่จะใช้ก็ประกอบไปด้วยกาบมะพร้าวสับซึ่งมีคุณสมบัติในการที่จะเก็บรักษาความชื้น และในขณะเดียวกันช่องว่างขนาดใหญ่เหล่านี้ก็จะนำไปสู่การระบายน้ำหรือการถ่ายเทอากาศที่ ดีมากขึ้นด้วย นอกจากนี้แล้ว วันนี้เราโชคดีที่ได้ ใบก้ามปูหรือใบจามจุรีมาด้วย ซึ่งมีคุณสมบัติเด่นมากๆ ก็คือมีไนโตรเจนสูงมากๆ เนื่องจากว่าในป่าพรุหรือในพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ เหล่านั้น ที่เพชรหึงขึ้นอยู่อาศัยในธรรมชาติ ก็มีการหลุดร่วงของใบไม้ต่างๆ เหล่านี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เราก็ใช้นำมาเป็นส่วนผสมด้วยเช่นกัน และส่วนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวอินทรีย์วัตถุก็ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาให้เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของเพชรหึง ในที่นี้อินทรีย์วัตถุเราสามารถจะใช้ได้ทั้งปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก เมื่อเราเตรียมวัสดุปลูกไว้ สำหรับการปลูกเพชรหึงแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการแบ่งแยกกอ เจ้ากล้วยไม้เพชรหึงกัน เราต้องการแยกขยายให้ได้จำนวนเพิ่มมากขึ้น ก็ควรจะต้อง มี มีดคมๆในการที่จะตัดแบ่งเขาออกเป็น2กอด้วยกัน ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ควรจะไปตัดบริเวณหรือตัดส่วนที่ยังอ่อนอยู่มากๆนะครับเพราะว่าหน่อหรือยอดใหม่นี้ เกิดขึ้นชิดกับแม่มากๆต้นที่งอกใหม่นี้ก็ยังจะมีรากปริมาณน้อยโอกาสที่เราจะขยายพันธุ์ออกไปโดยการแบ่งหรือตัดเขาออกไปจากต้นแม่แล้วจะมีรากติดไปปริมาณน้อยทำให้เกิดอาการเน่าเสียแล้วก็สุดท้ายตายไปในที่สุดก็เป็นไปได้แนะนำว่าอย่างน้อยให้มีข้อจริงอย่างน้อยสัก 2-3 ข้อ แล้วเราก็ค่อยๆตัดแบ่งเขานะครับในทีนี้แล้วก็แนะนำเลยนะครับสำหรับการตัดตรงในส่วนนี้ก็ควรจะต้อง ใช้มีดคมๆแล้วก็ใบมีดหนาพอสมควร นอกจากนั้นแล้วก็ต้องเกร็งมือพอสมควรนะครับระวัง มีดที่จะพลิกนะครับแล้วก็อาจเกิดอันตรายกับเราได้พยายามไม่ค่อยกดลงไปนะครับเนี่ยจะได้ยินเสียงเฉือนแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็แบ่งแยกหน่อออกมาแล้ว2ฝั่งนะครับ ผมจะดึงขึ้นมาให้ดูนะครับ ระบบรากเดินไปเต็มไปหมดเลยนะครับ แน่นกระถางเลย เราก็นำวัสดุปลูกนะครับลงไปรองพื้นก่อนเลย วันนี้เราใช้เข่งนะครับในการปลูกเพราะว่า มีขนาดใหญ่แล้วก็หิ้วไปมาสะดวกประกอบกับ จะถ่วงน้ำหนักของเขาเพื่อไม่ให้โค่นล้มได้โดยง่าย เราก็ใส่รากเขาลงไปก่อนแบบนี้เลยนะครับ พอเราวางลงไปแล้วนะครับเราก็เติมปุ๋ยละลายช้าลงไปให้เขาด้วยสูตรที่ใช้นี่ก็คือ13 13 13นะครับเราต้องการสนับสนุนการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบให้เขานะครับเติมลงไปสัก2หยิบมือจากนั้นก็เอากาบมะพร้าวสับ เครื่องปลูกต่างๆที่เราได้ปรุงไว้แล้วนะครับก็ใส่ลงไปเลยครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะปลูกเลี้ยงเพชรหึงก็ ลองตรวจสอบพื้นที่ของท่านสักนิดนะครับว่ามีพื้นที่กว้างขวางเพียงพอหรือไม่ เพราะทรงพุ่มของเพชรหึงเป็นทรงพุ่มที่มีขนาดใหญ่โตพอสมควรเลยนะครับท่านควรจะมีพื้นที่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างน้อย1เมตร50 เซนติเมตรขึ้นไปนะครับเพราะว่าระยะของทรงพุ่มเขาเมื่อเจริญเติบโตก็สามารถจะเจริญเติบโตได้กว้างทีเดียว นอกจากนี้แล้วต้องตรวจสอบพื้นที่เรื่องของแสงแดดสักนิดหนึ่ง การเจริญเติบโตที่ดีของเพชรหึงก็มาจากการปลูกในพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดเต็มวัน สามารถจะเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่แบบนี้เลยนะครับ รวมไปถึงการเติบโตในพื้นที่ได้รับแดดครึ่งวัน อาจจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายก็ได้ อย่างเช่นพื้นที่ที่มือเย็นยืนอยู่ตรงนี้ ช่วงเช้าก็จะได้รับแสงส่องลอดมาบ้าง แล้วช่วงเที่ยงวันก็จะได้แสงแดดเต็มๆ แล้วช่วงบ่ายก็จะมีแสงลอดอีกช่วงระยะเวลาหนึ่ง เราก็จะพบว่าเพชรหึงต้นนี้เป็นต้นที่เจริญเติบโตได้ดีมากๆเลย อย่างไรก็ตามหากท่านปลูกไว้ในพื้นที่ใต้ร่มไม้ชายคาก็สามารถปลูกได้นะครับ แต่อัตราการเจริญเติบโตนั้นจะผันแปรไปตามปริมาณแสงแดดแล้วก็ธาตุอาหารที่ได้รับ แต่อย่างไรก็ตาม ปริมาณแสงแดดยังคงมีผลอยู่มากๆเลยนะครับ ถ้าหากเขาได้รับแสงแดดในปริมาณที่มาก โอกาสที่จะเจริญเติบโต แล้วก็ให้กิ่งก้านใบที่มากขึ้น ก็จะมีมากทีเดียว นอกจากนี้แล้วหากปลูกในพื้นที่ร่มเกินไป ก็ให้สังเกตได้ว่ากิ่งใบของเขาก็จะปลกหรือลู่ลงได้มากๆเลย รวมไปถึงการเจริญเติบโตที่ช้ามากๆด้วยนะครับ แนะนำให้ขยับพื้นที่ปลูก ออกมาเรื่อยๆ หมายความว่าถ้าหากปลูกอยู่ในร่มอยู่ก็ค่อยๆ ขยับออกมาในรับแสงเพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตดีขึ้นครับ ปัจจัยในการเลี้ยงดูประการต่อมาก็คือเรื่องของความชื้น เพชรหึงเป็นกล้วยไม้ที่ชอบความชื้นสูงพอสมควรนะครับ ตามธรรมชาติของเขาเอง ก็อยู่ในพื้นที่ป่าพรุ ซึ่งมีความชื้นสูงมากๆ ด้วยเหตุนี้ในการรดน้ำถ้าหากปรุงวัสดุปลูกอย่างที่มือเย็นใช้ก็คือสามารถจะเก็บรักษาความชื้นได้ดีก็แนะนำให้ท่านรดน้ำอย่างน้อยวันละ1ครั้ง และถ้าเป็นไปได้หากจะสามารถรักษาความชื้นโดยรอบบริเวณ โดยปลูกไว้กับไม้พี่เลี้ยงต่างๆ เป็นไม้ยืนต้นหรือไม้พุ่มที่สร้างนิเวศในบริเวณนั้น ก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีรดน้ำอย่างน้อยวันละ1ครั้งนะครับ รักษาความชื้นให้เพียงพอ ในเรื่องของการให้ปุ๋ยหรือการเพิ่มธาตุอาหารให้กับเจ้าเพชรหึง สิ่งที่แนะนำเลยก็คือปุ๋ยคอกครับ อย่าได้ขาด พยายามเติมลงไปให้เขาทุกๆเดือน จะช่วยสร้างปริมาณของอินทรีย์วัตถุให้เพชรหึงมากขึ้นครับ อย่างไรก็ตามถ้าหากท่านจะส่งเสริมให้เขาเจริญเติบโตเพิ่มมากขึ้นโดยการใช้ปุ๋ยเคมี ก็สามารถจะใช้ปุ๋ยละลายช้าสูตร 13 13 13 ส่งเสริมการเจริญเติบโตของเขาได้ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามถ้าหากท่านต้องการลุ้นว่าเขาจะออกดอกในปีนั้นหรือไม่ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาคม เราก็เติมปุ๋ยละลายช้าสูตร 12 25 6 เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตของดอกหรือช่วยในการกระทุ้งดอกของเพชรหึงสักนิดหนึ่ง แต่อย่าลืมนะครับ ไม่ออกดอกทุกปีนะครับสำหรับเรื่องการดูแลรักษาก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่มีการปลูกเลี้ยงเพชรหึงไว้เป็นระยะเวลานานแล้วก็กอใหญ่โตแล้ว สิ่งที่ควรกระทำมากๆเลยก็คือการตัดแต่งกิ่ง ตัดเอาลำที่มีการเจริญเติบโตแล้วก็มีการทิ้งใบหมดแล้วลำที่แห้งเหี่ยวสีน้ำตาลออกบ้าง จะช่วยทำให้ทรงต้นโปร่ง แล้วก็มีพัฒนาการของการแตกกอ ใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงต้นที่มีการเจริญเติบโต โดยให้ดอกแล้วก็ติดฝักแล้วเมื่อฝักแก่ก็ควรจะเก็บออกไปเพื่อไปเพาะขยายพันธุ์ต่อก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน อย่าลืมตัดก้านของดอกที่แห้งเหี่ยวนั้นออกด้วยนะครับ การปลูกเลี้ยงเพชรหึงด้วยความที่เป็นต้นไม้ที่มีทรงพุ่มใหญ่โตแล้วก็ มีคุณลักษณะของความเป็นไม้อิงอาศัย สามารถเจริญเติบโตได้ในพื้นที่สวนชื้น หรือพื้นที่ที่มีความชื้นแฉะได้สูงนะครับ ด้วยเหตุนี้จึงนิยมนำไปใช้ประกอบในการตกแต่งอาคาร หรือสวนที่สะท้อนรูปแบบของความเป็นสวนร้อนชื้นหรือ tropical style ก็จะทำให้แสดงถึงความร่มรื่นของพื้นที่นั้นได้เป็นอย่างดี แต่ควรเลือกที่วางสักนิดนึงได้รับแดดมากหน่อยนะครับ จะทำให้เจริญเติบโต ได้ดีมากขึ้น อย่างไรก็ตามราคาค่างวดของเพชรหึงแม้จะไม่ใช่ต้นด่างนะครับ เป็นกอที่ มีสัก 3 หรือ 4 หน่อ ก็ถือว่ามีราคาหลักพันขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างจะโตช้า และจะได้ทรงพุ่มใหญ่โตขนาดนี้ก็รอนานหลายปีเลย อย่างไรก็เชิญชวนให้ทุกท่านได้หามาปลูกกันนะครับ เพราะว่าคุ้นชินกับสภาพภูมิอากาศในบ้านเรา เลี้ยงง่ายไม่ต้องดูแลยากแต่ประการใด แล้วก็มีโอกาสได้ลุ้นให้เห็นดอกที่สวยงามของเขาด้วยนะครับ แสดงถึงความร่มรื่นของสวนในบ้านเรา ได้เป็นอย่างดีเลย สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับ เชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ และถ้าจะให้ดีเชิญชวนท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับสาระดีๆ อย่างนี้ก่อนใคร และถ้าหากท่านมีญาติสนิทมิตรสหายที่เคยผิดหวังกับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ ช่วยแนะนำเพชรหึง แล้วก็บอกเขาว่าเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงดูง่ายไม่เอาแต่ใจ และแชร์คลิปนี้ให้กับเพชรหึง ด้วยนะครับ สาระดีๆในตอนนี้กับมือเย็นขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ